ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเก้าโมงครับพี่น้องครับ
ใช่แล้วขึ้นแม่
เกิดอุบัติเหตุครับพี่น้องครับ หัวถีบเลยครับเด้อ ลุกขึ้นบ่ลุก ค่อยๆมึงนะครับเด้อ
อย่าเฝ้าลูกเร็วเด้อค่อยๆลูก ไปได้ก็ไปทุกวันเด้อ เตะหลอดเล็กมาเลยแล้วหัน
งวด
ค่อยๆเตะหลอดเล็ก อย่าลุกเร็ว ไปว้าวว้าวว้าว
เอ๊ะไม่เด็ก
เล่นออกไปอีกแต่เรียนดิ
ไม่หัวเนาะ
งวดเตะกันครับพี่น้องครับ
เล็กซื้อ ถ้าพูดถึงเล็กก็เจ็บเกือบ
พูดถึงเล่นเต้นแห้ง
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาด อานัดสมปอยอุทุมพรครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศด้านหลังครับพี่น้องครับ กำลังเล็งเอางัวขึ้นนะครับพี่น้องครับ อันนี้บรรยากาศงัวล่อขึ้นรถครับพี่น้อง โอ้มื่อนี้ถือว่าการซื้อการขายกะ คึกคักอยู่นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าคึกคักนะครับวันนี้อันนี้คือเป็นงัวลอยที่ในห้างเพิ่นซื้อนะครับ เป็นงัว ส่วนหลายก็จะเป็นงัวอ้วนๆแน่นะครับที่ขายดีครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็กำลัง กำลังขึ้นรถอยู่นะครับเป็นงัวโค้งกับมีนะครับงัวโค้งงัวแม่กับมีนะครับ งัวโค้งงัวแม่นะครับ แล้วก็ส่วนหลายก็จะเป็นงัวที่อายุมีอายุนะครับตัวนี้ก็น่าจะเอาไปขุนครับงัวโค้งงัวแม่ซุ่มนี่นะ เดี๋ยวสิย่างมาจุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่ง นี่ครับ ดันฟังผลกำลังจ่ายเงินกันกับมีครับพี่น้องครับ นี่แสดงว่ากำลังจ่ายเงิน อันนี้ในห้างเวียดครับ กำลัง ยืนเบิงนี่ครับ
ไปอยู่สูง
นี่ครับพี่น้องครับงัวงามเข้ามาตลาดครับวันนี้ครับ นี่เดี๋ยวสิ
เลยก็ได้ค่ะจับอะไรสิ
เดี๋ยวสิถามเพิ่นเด้อครับเด้อ นะครับ ทั้งนี้ก็ตามกันแหละครับพี่น้องครับ
ไม่กันแม่นเอาพ่อใหญ่อยู่ข้างหลังข่อยนั่นบ่แม่นเราได้บายเสือกคือเจ้า
โอ้นี่งัวงามครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเพิ่น งามงามงามครับพี่น้องครับ
มักแนวใดว่าเบิ่ง
มักแนวใดว่าเบิ่งนะครับพี่น้อง
เอองัวเถิกก็มีงัวแม่ก็มี
นี่ครับพี่น้องงาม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 แบบนี้เอิ้นเท่าไหร่เนาะ
ห้องสี่ครึ่ง
สี่เคิงนะครับเด้อนะครับสถานะเป็นจังไหน
สี่สิบห้าอยาก แม่น
สี่หมื่นห้าพันครับพี่น้องครับ
ให้จักบาทให้เลย
นี่มี
แล้วแต่ผู้ที่ซื้อ
คนเบิงหลายครับพี่น้องง่วงงามเข้ามาในตลาดครับมื้อนี้
สี่หมื่นห้าห้อง
สี่หมื่นห้า
ให้จักบาทลูกพี่
หนังหนึ่งดีเบิร์ด
นี่สองหมื่นกว่าตัวนี้
นี่
นี่ตัวนี้สองหมื่นกว่าเทป
ทางปีสองหมื่นกว่านะครับเด้อนะครับ
ไอ้ตัวไหนพ่อไอ้โลดแต่แต่ผู้ที่ซื้อ
ผู้ได้กระมากด้วยครับเด้อง่วงงาม
แม่น
ของสวยๆงามๆครับพี่น้อง
จบบ่งามมึงเอาเองตำนี้ประกันไหน บ่ต้องย่าน สมไม่เห็นแล้วแต่ว่าผ่านบ่ผ่านบ่ฮู้
เอาสถานะสมแล้ว สมแล้วนะครับ
มีใบให้พร้อม
มีใบสมพร้อมนะครับ
แม่น
แต่ว่า อ่า
ช็อกโกแลต
โอ้พอพันกับมีด้วยครับเด้อ นี่ พอพันนะครับบอกเรื่องสมว่าเรื่องสมเรื่องยังขึ้นปั๊บอย่าให้บอกให้ได้ยิน
เกือบเสื่องให้ก็เจ้าของ ว่า
<laughs> สี่หมื่นห้านะครับต่อรองได้เนาะ
ได้ได้ต่อได้ครับต่อได้
ต่อรองได้นะครับสูงเกือบท่วมหัวนะครับสูงเท่าไหร่นี่ก็สูงแห้งแถมแม่
ไงที่นะมัน
แมนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ้อม
ตำนี้ประกันให้
ตำหนิประกัน
มึงเลยมึงเลย
หางยาวแห้งนะครับพี่น้องครับสวยงามครับพี่น้อง เข้ามาในตลาดเดี๋ยวมาเบิงเด่นโกโมครับว่าตัวนี้สี่หมื่นห้าพันนะครับแล้วก็แล้วก็ งบผู
ตัวนี้สองหมื่นแปดห้อง
สองหมื่นแปดนะครับ
เจ้าบาท สี่หาครับอยากได้
จากได้สีหานะครับเด้อบักเทิกละปะ
บักปูห้องหาหมื่นเดี๋ยวจะติดต่อเอา
หาม หาหมื่นนะครับบักพอพัน
เออสายเสื่องรับประกันเสื่อง
รับประกันเสื่องเก่งคือเจ้าของ
แมนรับประกันเลยว่าต้องกลัว
สุดยอดนะครับรับประกันตัวนี้เอิญสองสิบสองแปด
แมนห้องสองแปด
สองแปดด้วยครับเด้อเหมือน
หัวอยู่บังหมอก
ครับ
บังหมอกล่าสีนะ
อ๋อมึงบอกราศีนะครับมึงบอกราศี
แปด
ครับ
เศร้าแปดเสียว
นี่นี่นี่ตัวนี้ครับป๋า
ไปเบิ่งต้นนั้นก็ได้พอ นี่ละ
หัวเพิ่น เอา
ตำนี้ประกันให้จบบ่งามเบิ่งเอาเบอร์โทรไปเลย
ครับผมเอาฝากเบอร์ก่อนฝากเบอร์ก่อน
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
เก้าหกสอง
ครับ
สามศูนย์สองศูนย์
ครับอ่าทวนอีกคือยันยันยันบ่คือเก่ายันบ่คือเก่า
ศูนย์เก้าสามเก้าหกสองสามศูนย์สองศูนย์
ครับเบอร์เพิ่นนะครับโอ้ผู้ใดกับเบิงสี่สี่สิบห้าเพิ่นนะครับเด้อ
จำลูกวานเอาไปเอาไปตึก
สี่สิบห้า นี่นี่นี่สี่สิบห้านะครับผู้ใดกับเบิง ตัวนี้
หน้าปันพอเป็นเหลี่ยม
ตัวเดียวมัน
เอาตัวพุ่น ตัวนี้ให้เจ้าบ่ พอได้ดอก
<laughs>
มันก็เคยได้อยู่กับหัวเคยได้อยู่ดอกก็จะไปเห็นเนี่ยมันจะผสมงัวมันเสียศักดิ์ศรี <laughs> มันเสียโกแฮ
สี่สิบห้าครับผม
มึงเนี่ยงัวตัวทอหยักอยู่เฮ้ย อย่ามาเว่าเด้อ เมียดามีหมองเอาบ่ เราเมื่อนี้ก็เปลี่ยนเสื้อสติจับบักภาคบ่เมีย
<laughs>
ได้ได้เอาได้บ่ได้เฮาก็บ่ต่อ เดี๋ยวก็ตัวเดียว ตัวใหญ่นี่ตัวใดครับ ตัวใหญ่ก็สิเอาสามบาทน่ะล่ะแปดพันเอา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 ไว้เมื่อ ฮะ
ครับ งามๆอีกตัวหนึ่งเอิ้นเท่าไหร่กับป้า
ห้องสามหมื่นครับสามหมื่น
สามหมื่นนะครับคู่กันอีกตัวหนึ่งสีสีเหรอเนี่ยน่ะ
ครับต้นขายแล้ว
ตัวนั้นขายขายไปเท่าไหร่ก่อนอีกตัวหนึ่ง
ขายหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้านะครับคู่กันก็สามหมื่นเพิ่นนะครับเด้อสามหมื่นแม่สาวน้อยนะครับ
ลูกสามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับอันนี้ก็สายเซิงครับพี่น้องครับ สายเซิงนะครับตัวนี้เอิ้น สามหมื่นครับพี่น้องครับ
เอาไปดิ
อ้วนเลย ไอ้งัวถึงหน่อยตัวนั้น สี่หมื่น เถิกกันตีพี่บ่ได้บ่
โอ้
ได้ได้
ราคาต่อรองได้ครับพี่น้องครับ เอินไว้สามหมื่นน้อยอีกตัวหนึ่งขายไปแล้วเอาฝากเบอร์ได้ปะ
ศูนย์แปดสอง
ครับผม
หนึ่งสองเจ็ด
ครับ
เก้าสี่หนึ่งหนึ่ง
ครับผมพ่อใหญ่หยังก่อน
พ่อใหญ่ฉลาม
พ่อใหญ่สลาม นะครับผู้ใดอยากได้นะครับสองหมื่นแปดนะครับเด้อบ่บ่ได้เบิ้งคางพี่น้องงัวหลายหลายมื้อนี้ งัว
ซื้อก็จะซื้อ
งัวหลายอีหลีครับพี่น้องครับมื้อนี้ นี่โคมมันมีแต่ใหญ่
ตัวเสียว่าเนี่ยเลยสัตว์
แม่
สามหมื่นว่ะ
ๆ
สามดอกไม้บาทให้ขายเออ แล้วก็วันทานพอ พอบ่มีอย่างขาดจะให้ สามร้อยนี่โกหก
นี่ครับเซตใหญ่อีกครับพี่น้องครับ
ครับผม
แม่แม่ลูกครับพี่น้องครับทั้งแม่ทั้งลูกว่าเท่าไหร่ก็ป๋า
ให้ลูกมันเหรอครับ
ขายลูกแล้วอ๋อลูกว่าจุงไปส่งเจ็ดพันบ่
เออเจ็ดพันนี่แหละนี่บ้านเอาไปส่ง
อ๋อพันเดี๋ยวไปส่งนะครับวนมากคือครับเพราะว่าเพิ่นบ่มีหม่องอยู่แม่นบ่ อ่าบัดนี้แม่เพิ่นว่าเท่าไหร่แม่แม่
แม่มันว่าจะสองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อยครับพี่น้องสูงๆใหญ่ๆนะครับใจลูกดีๆครับลูกเพิ่นอ้วนเนี่ย นะครับมีร่องรอยน้อยหนึ่งนะครับแต่ว่าราคาก็บ่แพงครับพี่น้องครับสองหมื่นสิบห้าร้อยครับพี่น้อง สองหมื่นสิบห้าร้อยบัดนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวป้า
หมื่นหกครับผม
หมื่นหกพันนะครับฟังเนี่ย นี่ครับพี่น้องครับ หมื่นหกพันนะครับตัวนี้ ตัวแม่นะครับตัวใหญ่สองหมื่นสิบห้าร้อยครับพี่น้องครับลูกขายไปแล้วนะครับเจ็ดพัน นี่ลูกเป็น เป็นใจลูกดีครับ เออสองหมื่นเจ็ดพันนี่
สองร้อยจะได้บ่หายยอด
ต่อร่องกันอยู่นะครับเจ้าฟ้าเนี่ย
ต่อต่อเบลงวดเถอะจังหวะ
เออ ตัวนี้ขายแล้วครับเนี่ย คู่นี้ขายไปจังหวัด
คู่นี้ขายสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปด
แม่น
ตัวละตัวละหมื่นเก่าเนาะ
จักถือตัวละเท่าไหร่พวกเก้าพันคือ
ตัว เออตัวละหมื่นเก่าครับพี่น้องครับเพิ่นเพิ่น
เก้ากับแปดเป็นเศร้าเจ็ดเนาะ
ขายขายไปแล้วนะครับ
เป็นเศร้าเจ็ดเดี๋ยวไปถามมันก่อน
พี่น้องครับ ครับผม นี่ขายไปแล้วครับเอาฝากเบอร์นะปะ
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สามเก้าเจ็ดสามสี่หกแปด
ครับ ครับห้อยหยังก่อนครับห้อยหยังก่อน
ห้อยนั่น
ห้อยนั้นมันจะใส่เนาะ
มาแต่นี่ยุ่นราศีเขานี่ครับ
ออราศีนะครับวันนี้เอามาจากโตมันเนี่ย
เอามาสี่ครับ
ขาย
หมึกผู้ขายผูตัวหนึ่งไป
ขายโผตัวหนึ่งอ๋อครับผมมันมันครับป้ามันเนี่ยครับครับครับ
ครับ ครับผมครับครับ เออผมมาจับงัวให้เดินทางมาเบิ่งก่อน
พุ่นผู้ว่างานเพิ่นเสียเอาตัวใดเพิ่นมา
นี่นี่ลูกมัน
เอาแม่ลูก
เขาจะซื้อแม่ลูกสองหมื่นเจ็ดปนี่แม่มันเก่าพันเดี๋ยวโทษถามเขากันเขาจะขายลูกมันพันหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวโทษถามเป็นกันไม่บิน
เฮ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ว่าไทยๆครับไทยๆนี่ว่าเท่าไหร่ก่อนป้า
หมื่นสองครับ
หมื่นสองพัน
แม่ลูก
แม่ลูกนะครับเด้อนี่แบบไทยๆเด้อครับพี่น้องพี่น้อง ได้ผู้ใดอยากได้ว่าไทยกระโดนไปเลี้ยงนะครับกระบอกกระโดนไปไหนดอกครับก็ยังมีเดืออยู่ นะครับหมื่นสองพันแม่ลูกลูกแม่หรือลูกผู้ครับ
ลูกบัวครับ
ลูกตัวผู้นะ ลูกตัวผู้นะครับเด้อนี่ หมื่นสองพันครับพี่น้องแม่ก็สดดีครับลูกก็สดดีครับนะครับเอินไว้หมื่นสองพันต่อรองได้อีกหน่อยๆนะครับ ได้อยู่นะครับต่อรองได้อีกนะครับเอาฝากเบอร์นะครับ
เบอร์โทรจำบ่ได้
เบอร์โทรจำบ่ได้ห้อยหยังก่อนว่าสัน
ห้อยน้อยครับ
ห้อยหน่อยมันจะใส่
แต่ราศีสลายอยู่
ราศีสไลด์ถามเอาเด้อครับเด้อห้อยหน่อยราศีสไลด์หมื่นสองพันครับพี่น้องครับคันอยากได้ก็ออนไลน์ก็เบอร์โทรบ่มีครับถามเอา นี่หมื่นสองพันเด้อครับเด้อ เอามาจากตัวครับมันเนี่ย
อ๋อสี่ตัวครับ
ขายไปแล้วสอง
ขายไปสอง
ขายไปสองเหลือสองครับมันนี่ห้อยหน่อยมาเป็นจังไดตลาดมันนี่มะถือว่าคึกคักบ่
บ่มีคนซื้อปานใดครับ
บ่มีอ๋อคนซื้อบ่มี
บ่มีครับ
คนขายหลายโพด อ๋อเป็นเงียบๆแน่ เป็นเงียบๆแน่แขกบ่มีเด้อครับเด้อเพิ่นมา ก็พอได้ขายนะครับมื้อนี้นะครับห้อยน้อยว่า งามๆนี่เอิ้นเท่าไหร่ปะ
นั่นสามหมื่นครับ
สามหมื่นเพียง
แม่น
สามหมื่นเพียงเพียงเด้อครับเด้อ นี่ มาแล้ว ได้เมื่อแล้วตัวหนึ่งนะครับบักปูเพิ่น โอ้โคมกันขนาดเลยด้านหลัง นะครับสามหมื่นครับแม่นี่ครับของเพิ่น แม่สูงโอ้ยสูงแห้งเด้อครับเด้อสูงว่าเป็น ร้อยห้าสิบพุ่นละครับ สูงสูงครับพี่น้องครับแต่ว่าสถานะเป็นจังไดเดี๋ยวสิถามป๋าเพิ่นนะครับเป็นจังไดครับอันท้องว่างบ่เนี่ย ท้องว่างหรือ
ว่างว่าง
ท้องว่างเนาะ อันเพิ่นมีลูกมานำบ่
บ่บ่
แยกลูกมา
อยากรู้มา
แยกลูกมานะครับเอิ้นไว้สามหมื่นนะครับต่อรองได้นะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์ได้ปะ
ลูกเขาไว้ ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
ศูนย์หก
ครับ
แปดห้า
ครับ
เก้าสองเก้า
ครับผมเอามาจากตัวปลามาเนี่ย
เอามาสามตัว
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนะครับ
ขายถือคือ
ขายถึกๆนะครับโอ้ยเบิ่งพอพันใหญ่ไปแล้วครับพี่น้องครับงัวผู ไปแล้ว งัวผูขายดีคือเก่าครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ ถึงแม้ อ่าคนซื้อสิบ่หลายนะครับแต่บางงัวผูก็ยังพอได้ขายนะครับ เหลือก็จะเป็นงัวแม่ครับพี่น้องครับแต่ว่าการแรงซื้อก็ เพิ่นว่าเงียบๆนะครับแต่ว่าผมมองมันกับมื้อนี้ก็คนหลายครับพี่น้องครับ คนหลายจูงงัวลบไปลบมานะครับโซนนี้เป็นโซนด้านหน้าครับ
ไอ้ไอ้ซื้อส่องไอ้ซื้อไอ้ส่องหยังครับ
สองบาลูซีเกตครับ เต็มรถแล้วพี่น้องก่อนหมู่เลย หาโอกาสแล้ว กระโดนหน่อย
มีแต่ตีนหน้าตีนหลังผมมีหรอก
โอ้เจ้าบาทเหรอครับเนี่ย
ไหนเท่าไหร่
นี่ละนี่ละตัวแมน
นี่สองแสนห้า
สอง สองแสนหา
ก้อนเนื้อก้อนเนื้อ
สองพันหาครับพี่น้องครับ สองพันหาอูเมาอูเมาอูเมา
โอ้ยจักสิจ้วงทางไหนเนาะ
จักหมอสียางทั้งไหนบัดผู้หนึ่งลากหัวผู้หนึ่ง <laughs> ผู้หนึ่งลากนี่ครับพี่น้องครับพ่อตัวจริงจริงสวัสดีครับผม
ดีครับผม
มามามาจากไหนบ่เนี่ย
มาแต่สีเกตครับ
ครับมา
บัตรมาให้ครับผม
บ้านนนไห้มาเบิ่งงัว
ครับผม
มาเบิ่งงัวหรือมาขาย
มาเบิ่งง้อไปขายเหรอง้อน้อย
มา มาเบิ่งงัวหน่อยไปขาย
ครับผมหลักพัน
อ๋อ
หาหาลูกค้าจักสี่ห้าโตวหรอกเขาทักมาเมื่อวานนี่
ครับผม อ๋อเพิ่นอยากได้งัวหน่อยน้ำ
แมนครับ
เลยเข้ามา
ครับผม
หาให้นะครับพี่น้องครับ อันนี้คือ จริงๆก็เป็นเพื่อนกันในเฟซเนาะ
ครับแมนแมนติดติดตามเพิ่นตลอดละ
ในเฟซบุ๊ก ติดตามตลอด
เราเรารุ่นน่ะ
ครับผม
ทักเรื่อย
ครับเป็นจังไดงัวมื้อนี้ ราคา
ราคาก็ ถือว่าถือก็ถือถือว่าแพงก็แพงครับ มันแล้วแต่คนคนมักเนาะ
อ๋อแล้วแต่คนมักแล้วทุก
ครับแต่งัวเนื้อน่ะขายขายมันขายดีครับ
ครับผมงัวเนื้อขายดีเนาะ
ขายเอางัวเนื้องัวหมันมานั่น บ่ได้ลงรถดอกเขาแลนจองซื้อกันเบิดล่ะ
เพราะ อ๋อ
ครับ
ส่วนงัวเลี้ยงงัวหยังเป็นจังไดช่วงนี้
งัวงัวเลี้ยงก็อัพขึ้นมันหน่อยนึงครับ แต่ก็ยังยังบ่ได้ราคา พอแต่แต่ แต่ช่วงสี่ห้าปีก่อนเนาะราคามันก็โอเค แต่ตอนนี้ราคามันถึงแห้ง
ครับผม
คนก็เทขายหลายง่วมก็เลยลง
ครับ ก็ถือว่าขยับขึ้นกว่าช่วงก่อนอยู่เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นขยับนิดนึงแต่บ่หลายนะ
นะครับ แต่ว่างัวเนื้องัวหยังนี่คือแสดงว่าขายดี
ครับขายดีเพราะว่าราราคามันราคามันซ้ำ ซ้ำช่วงที่ที่ที่ถึงว่าเลี้ยงแพงอะนะ
อืมแสดงว่างัวเนื้อนี่ไปกว่างัวเลี้ยงช่วงนี้
แม่นครับแม่นแม่นเพราะว่าพวกเลี้ยงเขาซื้อเขาหลาย
นะครับมื้อนี้ ครับผม ได้ได้งวดหรือยังมันนี่ได้เลย
ยังครับยังยังกำลังมา
กำลังรอเนาะ
สารห้อนตลาด
ครับผมกำลังหอตลาดคือการให้มันมานครับมันนี่ครับผมครับครับสวัสดี
ครับผมครับขอบคุณครับคนวังหินสีบ่าเนาะ
ห่วย ใจหายหายกันแล้วเด้อครับเด้อทั้งคน เออ
ยาได้พอ
ใจหายหายงวดเหรอ อ้าวลบแล้วนะลบแล้วนะ ไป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 
เป็นน้ำหนามันหะนะ
เออ เออเราใส่กกใหม่ไปแล้ว พี่ครับใจหายหายกันแล้วเด้อครับเด้อ อันนี้ของหอยเอครับพี่น้องครับเหลือหนึ่งตัวตัวตัวสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้ายครับ
เอามาจากตัวมันเนี่ย
มื้อนี้มาสามครับ
มาสามเหลือหนึ่ง มาสามเหลือหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่ งัวเพิ่น
เล่ผูแก่ๆ
ผู้แก่ๆเล่ผู้แก่ๆเอิ้นไว้เท่าใดห้อย
เจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพันเอาบ่แม่นหนึ่งพัน เจ็ดพันหาเด้อครับเด้อ
ของปลาครับมีหอดบักเห็บ
ของโอ้มีของเฮฟเนาะแสดงว่างัวบ่ได้
แม่น ของปลาแท้
บ่ได้มาฉีดยาฉีดยานะครับพี่น้องครับของปลาปลาธรรมศาสตร์เลยนะครับแขนแขน
ธรรมศาสตร์
เจ็ดพันหานะครับหอยเอเอิญราคาเนื้อครับพี่น้องครับนี่ งัวเพิ่นเจ็ดพันหา โอ้ผู้ใดอยากได้เด้อครับเด้อ
ยาวปั้นรถไฟ
ผู้ใดอยากได้นะครับพี่น้องครับราคาต่ำกว่าหมื่นหลอดหมื่นนี่ ของหอยเอนี่ เหมาะสมแหละครับพี่น้องครับเจ็ดพันห้านะครับพี่น้องครับ ผู้ผู้เล่แก่ๆเพิ่นนะครับ เอามาสามครับเหลือ
เหลือหนึ่ง
เหลือตัวเดียวครับพี่น้องครับเหลือตัวเดียวมื้อนี้ คันคันผู้ใดโทรมาท่านกับท่านแม่นบ่
แม่นครับ
บ่ท่านก็คือเบิดนะ
ย่านย่านบ่ยั่งอยู่เพราะว่า
โอ้ยันว่ายั่งอยู่
ครับแม่น
นะครับโอ้นี่โอ้มื้อนี้งัวหลายได้หอยเอ
ครับ
มื้อนี้งัวหลายเป็นจังได๋คือเหลือหลายแต่ปกติมื้อเวลาซ้ำนี่งัวเริ่มบางแล้วเด้
ตลาดไหวครับเมื่อวานเมื่อวานตลาดทางสีขอนายห้างบ่ค่อยเข้านะครับ
ตลาด อ๋อ
นายห้างเขาบ้าง รถเขาบ่ได้ งัวเลยมาเต็มอยู่นี่
งัวเลยออกเข้ามาหลายอยู่นี่นะครับก็เลยเป็นเป็นว่าหลายเนาะมื้อนี้แสดงว่างัวหลายนะครับพี่น้องครับมื้อนี้งัวหลายอีหลีนะครับพี่น้องเอาฝาก
เมื่อวานเมื่อวานมันว่าไอ้วังหิน
ครับ
สีขอแล้วก็สังขะบ่วานสามตลาด
อ๋อสามตลาดเมื่อวาน เมื่อวานแต่ แต่ว่าก็ก็บ่ดีปานใดแม่นบ่เมื่อวานเพราะว่างัวเพิ่นก็เลยเข้ามานี่นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจงัวจากหอยเอ
ครับ
ฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
ครับ ครับ
บาทคำเนียมกันทราล่มครับ
คำเนียมกันทลารวมผู้ใดอยากซื้ออยากขายกับหอยเอนะครับ ได้ทุกร้อยนะครับลัก
ใส่หลอดมือนะครับเนี่ยนี่
เดี๋ยวนี้ใส่หลอดเมิน
แม่นครับ
นะครับหอยเอว่าใส่หลอดเมินนะครับ
ใส่ของของฝาก
ครับ มันมันครับมันนี่ครับผม
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับ หมื่นสี่นะครับราคาเอิญแม่ลูกนะครับเด้อ งัว ไทยกลางๆครับพี่น้องครับบ่กระโดนแน่นอนปาเนาะ
เออมีเบิกอยู่
ไทยกลาง ไทยกลางๆนะครับยังมีบืออยู่เพิ่นว่านะครับแม่ลูกเอิ้นเท่าใดก็ครับเนี่ย
เออ เอิ้นหมื่นสี่พันห้าต่อได้
มือ หมื่นสี่พันห้าร้อยครับพี่น้องครับต่อรองกันได้เด้อครับเด้อ
งวดลูกแรก
งัวลูกแรกเนาะป่าเนาะ ห้องก็อวงลวงดีเดี๋ยวนี้เขาฮิตเลี้ยงแบบนี้เด้
แม่น
มันเลี้ยงง่าย นะครับมันเลี้ยงง่ายได้ได้ยินว่าป๋าก็สิเปลี่ยนสไตล์คือกัน
แม่น
ก็สิมาเอาแบบคล้ายๆแบบนี้ละ
แถวสไตล์นี่ล่ะเขาเขาแท่นไว้
อ๋อเจ้าเขาสไตล์นี่นะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเลี้ยงง่ายนะครับพี่น้อง นี่ของ ป๋าเพิ่นนะครับป๋าสมเดชครับพี่น้องครับ มีดันดันถ่ายนะครับ แม่ลูกแรกนะครับเด้อหมื่นสี่พันห้าร้อยราคาต่อรองกันได้ครับพี่น้องครับลูกกันใหญ่นะครับลูกใหญ่ ลูกโผนะครับแม่เพิ่นกันน่าจะพร้อมพร้อมผสมแล้วเนาะป๋าเนาะ
บ่แม่นเขาสมแล้วบ่หรือจังไดล่ะมันกินหญ้าปั๊บมันก็อ้วนมันอิ่มนะ
โอ้เพิ่นว่าบ่บ่แน่ใจคือกัน
เออบ่แน่ใจคือกัน
บ่แน่ใจนะครับพี่น้องครับว่า
เพราะว่าลูกเขากินนมน่ะมันมันอาจสิ
มันอาจสิขึ้นแล้วมันอาจสิสมเลยเด้อคันลูกเซากินนมเนาะ นี่ครับพี่น้องลูกเซากินนมแล้วเด้อครับเด้อ รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่าง
หมื่นสี่พันห้าร้อยราคาต่อรองใดเอามาจากตัวปลามันเนี่ย
เอามาสี่เหลือสอง
สี่ร้อยสองตลาดเพื่อจะได้มันเนี่ยพอได้ขายบ่
ตลาดมื้อนี้ถือว่าบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
แม่น
คนหลายคนขายหลายคนซื้อ
คนขายหลายแต่ว่างัวลดลง ค่าค่าค่าถอยลง
อ๋อ ครับราคาบ่บ่ปานใดนะครับสำหรับปลาเดชว่ะมื้อนี้ครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องปะ
แม่น เบอร์ศูนย์เก้าห้า
ครับ
สองหกห้าสามเก้าห้าหนึ่ง
ครับผม
ติดต่อได้ที่กันทล่ม
ครับ พ่อสมเด็จกันทล่มครับพี่น้องครับในของในรักก็มีอีกอยู่
หลาย
หลายนะครับผู้ใดอยากซื้ออยากขายโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับมื้อนี้ให้มันๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม โอ้นี่ครับพี่น้องครับงัวแม่แม่สาวหรือแม่หยังก็ครับ
แม่แม่สาวครับ
แม่สาวผสมแล้วบ่ครับเนี่ย
บ่ทันได้เขียวบ่
บ่ บ่ทันได้ผสมเนาะ แม่สาวสูงๆงามๆครับพี่น้องครับช่วงสมส่วนครับพี่น้อง อ้วนดี อ้วนดีครับพี่น้องครับเลยถ่ายให้พี่ให้น้องชมนะครับพี่น้องเพื่อ ผู้ใดอยากได้แม่สาวนะครับพร้อมผสมนะครับไปเลี้ยงช่วงนี้นะครับเอิ้นไว้เท่าใดก่อนครับหอย
ผมไป เอิ้นไว้เศร้าสองครับ
สองหมื่นสองพัน
ครับต่อได้
ราคาต่อรองได้นะครับเด้อสองหมื่นสองพันครับพี่น้องครับ
ราคาอยู่กับผู้ซื้อดอกครับ
<laughs> อันนี้เพิ่นว่าต่อรองกันได้อีกเด้อครับพี่น้องครับ สองหมื่นสองพัน หางไก่ยาวดีครับพี่น้องครับนี่อันนี้คือส่วนถ่ายครับ
เขียวๆเนี่ยเห็น
แข้งขาดีครับ รับประกันบ่ปะ
ครับรับประกันไอ้ทกถอนรับประกันครับ
ครับรับประกันทุกอย่างเนาะรับประกันให้อย่างดีครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากซื้ออยากขายนำฝากเบอร์นะครับ
อันเบอร์โทรศัพท์ผมบันนั้นจำบ่ติดปากครับ
อ๋อจำบ่ติดปากอ่ะซื้อห้อยหยังก่อน
ครับมัน ซื้อไอ้พ่อนไส้ครับ
ห้อยพันไส้
เศร้าสองครับพ่อ
สองหมื่นสองเพิ่นนะนะครับซื้อห้อยพันไส้มาแต่ไสเนาะ
ครับมาแต่ศรีละลาดครับ
ศิลาลาดนะครับบ้านหยังเนาะ
ไอ้บ้านแสงแต่
บ้านแสงแต่ศิลาลาดเด้อผู้ใดอยากซื้ออยากขายน้ำหอยพรไส้ครับเบอร์จำบ่ได้ครับพี่น้องครับเบอร์จำบ่ได้แต่ว่าให้ไปถามเอา อยู่ศิลาลาดนะครับบ้าน
ต่อได้ครับต่อได้
บ้านหยังก่อน
บ้านแสงแต่ครับ
บ้านแสงแต่เด้อครับศิลาลาดนะครับเมื่อนี้ให้มันมันครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณสิบโมงเช้าครับพี่น้องรถออกบ่ได้ครับพี่น้อง แน่นเอียดนะครับการซื้อการขายอยู่ตลาด อ่าส้มป่อยอุทุมพรครับพี่น้องครับ คือรถ รถงัวมาหลายนะครับพี่น้องครับ บ้านนี้คนสิออกก็สิออกคนสิเข้าก็สิเข้านะครับพี่น้อง แต่สิมีพวกเขาไปเอางัวครับ บรรยากาศ รถออกรถเข้า
โอ้จอจริงน้องคือกัน
มื้อนี้นะครับการซื้อการขายก็คึกคักครับเพราะว่างัวค่อนข้างที่จะหลายครับพี่น้อง งัวหลายพี่น้อง คนซื้อคนขายก็หลายครับ แต่ว่าหลายคนก็ บ่นมื้อนี้เพราะว่างัวหลายนะครับเฮ็ดให้ราคางัวบ่ค่อยดีครับ นะครับมื้ออื่น อ่าอยู่ที่แยกกันช่างครับพี่น้องกันทะลักนะครับก็พ้อกันมื้ออื่นครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ